สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยฤทธิ์ แก้วสม ชื่อเล่นชื่อชิวโกครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโสกวังอ้อยหนูประชาสามัคคีครับ ครอบครัวของผมมีแม่ ตา ยาย ส่วนพ่อแยกทางกับแม่ไปแล้วครับ พฤติกรรมของผมที่ไม่ดีคือชอบตื่นเช้ามาแม่ปลุกก็ไม่ยอมตื่น มีแต่เอาแต่ใจ ชอบงอแง แม่ใช้อะไรก็ไม่ไป เพื่อนก็คิดว่าผมชอบเอาแต่ใจ เพื่อนก็ไม่เล่นด้วย เพราะผมเพื่อนขอเล่นอะไรก็ไม่ให้เล่น เพื่อนขอเล่นอะไรก็ไม่ให้เล่น แม่บอกผมว่าให้ไปซักผ้า ล้างจาน เก็บกวาดบ้านก็ไม่ไป มีแต่ร้องไห้ ผมได้เข้าโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่น คุณครูได้เปิดคลิปวิดีโอ ที่เกี่ยวกับการพูดให้ไพเราะ ผมได้ดู และอีกคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการช่วยงานบ้าน ผมได้ดูแล้ว กลับบ้านไป ผมได้ทำงานบ้านช่วยแม่ และเก็บกวาดบ้าน แม่ใช้อะไรก็ไป ไม่งอแง ไม่เอาแต่ใจ แม่พูดอะไรก็ฟัง เพื่อนก็อยากเล่นด้วย เพราะเพื่อนคิดว่าผมทำตัวดีขึ้น ไม่งอแง ไม่เอาแต่ใจ เพื่อนขอเล่นอะไรผมก็ให้เพื่อน แบ่งขนมให้เพื่อน ขอขอบคุณโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่นที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไม่เอาแต่ใจ เก็บกวาดบ้านช่วยพ่อแม่ และมีการปรับปรุงการเรียนดีขึ้น ขอขอบคุณครับ